ยังไม่ได้ซื้ออาชีพใหม่เลย สะสมตังค์ก่อน ถ้าเติมได้
น้ำตาล
พี่ร้อนเหรอ
เมื่อกี้สีอะไรไม่รู้ยืนอยู่ใกล้ๆกูสีอะไรไม่รู้ มันน่าจะเก็บตัวอย่างกูไปแล้วแหละ แต่กูต้องลองปาดดู
อาชีพดีกว่า
มันก็ลองปาดดูนะ
โอเคทุกคน
โอเคทุกคน
นี่เรากำกับแล้ว
นี่เรากำกับแล้ว
สีน้ำเงินวิ่งตามกู
เป็น
ขาวเอ็งกดทำไมเนี่ย
รีโคดาวรีโคดาวครับผมว่าน้ำเงินน่าจะเป็นนะ น้ำเงินน่ะ น้ำเงินตัวแรกอ่ะผมว่าน้ำเงินน่าจะเป็น
มันเดินแปลกๆนะ
รอน้ำเงินไหม
เฮ้ยเราสามารถเปิดเผย skill ของเราได้
นะครับเดี๋ยวผมอยู่กับสีแดงนะผมอยู่กับสีแดงสีแดงผมไม่รู้ครับว่ามันดู ไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวฆาตกรจะมาฆ่าผม
สองจอ
ไม่บอกอาชีพด้วย
มึงดูพวกกูดิขนาดสองจอเนี่ยพวกกูยังไม่มีเสียงอีดอาร์เลย
ผมไปก็ผมก็ตาย ผมก็ตาย เพื่อนควรทำไงดีเสื้อขาวดีไหม เราควรเชื่อขาวดีไหม
กูเป็นทหารผ่านศึก
ลองน้ำเงินไปลองน้ำเงินไป
โอเคมีหมอ
น้ำเงินไปน้ำเงินไป
ดูนะน้ำเงินมันจะพูดไหม
เราน้ำเงินฆ่าเราพวดเราเพลงขึ้นมาเราควรโทษ
ถามก่อนใครเป็นหมอเนี่ย
จะโหวตหมอออกนะ ทำไมถึงว่าเป็นน้ำเงินนะ
แต่หนูไม่เชื่อนะว่าเป็นน้ำเงินเพราะน้ำเงินไม่ฆ่าเรา
ไม่น่าจะใช่
แล้วแต่จะโหวตก็โหวตนะ
เดี๋ยวจะถามก่อนใครเป็นหมอบอกหน่อย มาเดินกับผมได้ผมเป็นอำเภอ
โหวตเลยโหวตเลยโหวตเจ้าโหวตเลย
อย่าบวชอย่าบวชไม่ได้บวชไม่ได้
โหวตปล่อยเอาโหวตมา ยังไม่มีใครตายเลยมาบอกว่ากูเป็น เดาแบบว่า โง่มากเลย
เดี๋ยวพูด
ใครเป็นหมอเอ่ยมาเดินตามผมนะเดี๋ยวผมจะลองปาดมูโม่ดู เพราะผมเป็นอำเภอ
ใครบอกว่า
ใครบอกว่าน้ำเงินเป็น
ถ้าน้ำเงินเป็น
ถ้าน้ำเงินเป็นเขาปาดพวกผมสองคนแล้วครับ
พวกผมเดิน
พวกผมเดินกับสีน้ำเงินตลอด
ถ้าเขาเป็น
ถ้าเขาเป็นเขาก็ปาดพวกผมแล้วดิ
ใครเป็นหมอเดินตามผมได้นะ คอยชุบผมเดี๋ยวผมจะลองปาด สีขาวดู โอเคไหม
ตอนที่ผมเดินกับสีน้ำเงินสองคน
เดินกับสีน้ำเงินสองคน
เขาน่าจะปาด
เขาน่าจะปาดพวกผมแล้วนะ
แต่เขาไม่ปาด
แต่เขาไม่ปาด
แปลว่าเขาไม่ได้เป็น
แปลว่าเขาไม่ได้เป็น
ข้ามเลย
ข้ามเลยโวยมั่วไม่ได้นะ
สีน้ำเงินบอกมันบอกเป็นหมอ
เชื่อน้ำเงินดีกว่า
เชื่อน้ำเงินดีกว่าเยอะ
ไม่เชื่อขาว
ไม่เชื่อขาวเลย
ยังไม่มีหลัก
ยังไม่มีหลักฐาน
ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่
ข้าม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 
ไอ้ขาวมันหัวเราะว่ะ
ข้ามข้าม
เพื่อนนายไปยิงขาวดิถ้าขาวมันตุยอ่ะ
ทำไมขาวหัวเราะ
ขาวหัวเราะ
ขาวอะไรน่าจะเป็น
เดี๋ยวจะลองปาดขาวดู
ขาว
มันมุดท่อไปแล้วมันยิงตัวไปแล้ว ตรงทางเขตสีแดงอยู่กับกูนะสีแดง เห็นขาวปุ๊บกูจะปาดเลย
มันมีพิษเลย มันเป็นโจ๊กวะ
ขาวไปไหนวะ บอกนะมึงอยู่ในท่ออ่ะ
โอ้ย
ไปตามล่า
เดี๋ยว
ดูกล้องดิขาวมันอยู่ไหนวะ เงินวิ่งเปลกนะน้ำเงินมึงอะ ใครยิงตัวมาวะ ใครวะเมื่อกี้
โอ้ยลืมละ
ขาวไปไหนวะ ทำเควสในห้องหมอก่อนดิ ขาวไม่เห็นเลยวะหายไปเลยอ่ะ
ไม่มีใครตัด
ขาวนายอยู่ไหนอ่ะเพื่อนเราตามหาเพื่อนเราจะยิงเนี่ย ขาวนายอยู่ไหน เราเพื่อนเราตามหาตั้งนาน ขาวน่าจะโกงนะเดี๋ยวเพื่อนเราไปยิง ห้อง มี ห้องคนขับไม่มี ใครเลยอ่ะ
เดินไปทั่วแมปจริง
ผมเดินไปทั่วแมปเลย อย่าโหวตขาวอย่าโหวตขาวขาวน่าจะโจ๊ก ว่าเราไปยิงกันไหม ไปเราไม่ใช่นายอำเภอ
ยิงดีกว่ายิงดี
ลองยิงดีกว่า
ใช่
ขอสองออกไปเลยอย่าไปกลัวดิยังไงมันก็ต้องโหวตอยู่แล้ว มันลงท่อโหวตมันได้ปะล่ะเอ้ยมันไปยิงคนได้ปะล่ะถ้ามันลงท่อเอาของมา เพราะแต่พวกคุมดูรอบแม็กไม่เห็นขาวเห็นแต่เขียวกับน้ำตาลกันแล้ว
ไอ้ขาวมันไล่ฆ่าสีเขียวอยู่ครับไอ้ขาวมันไล่ฆ่าสีเขียว โอ้ยอยู่
เอาตัวบอก จะโหวตหรือว่าจะยิง
ว่าจะยิงดีกว่า
หรือไม่ก็วิ่งทำ quest ให้เสร็จไปเลย จนกว่าจะมีศพตาย วิ่งทำ quest ก่อนอย่าเพิ่งไปโหวต
แต่ตำรวจมาไม่เห็นขาวเลยนะ ดูในกล้องเดินทั้งแมปไม่เห็นมีเลย เรากลัวจนหัวหด
เอาขาสองไปดิเอาขาสองไปดิ
โจ๊กแล้วโจ๊กแล้ว
อยากให้อยากนี่ไม่เหรออยากโหวตขาวเหรอเอาขาสองไปดิขาสองไปเลย
ข้ามเลย
ขาสองมาสักก้น
ผมจะลองปาดมัน
นะ
ขาวโจ๊กเนี่ย
ขาสองสักก้นโจ๊กเลยขาไป ขาสองน่ะ
เฮ้ยผมว่ามายิงกันดีไม่ดีกว่าเหรอผมก็แอบเจอ
เออเป็นแฮกเกอร์แค่นั้นแหละกำลังดูอยู่ดีๆหาสีขาวไม่เจอสัก map เลยนะ แล้วอยู่ดีๆตอน report มามันมีข้อความบอกว่าฉันอยู่กับสีขาวโอเคเราอยู่ในห้อง
อืม
ผมว่าไปยิงกันดีกว่าไม่ดีกว่า
ให้ วิ่งทำ quest เลย
ถ้ามันอาจจะหลอก
ฆาตกรมันนี่ไงมันรอให้เราโหวตกันเองอะ
มันเป็นนักสุปจิตแต่เองพวกเราก็จะแพ้นะ
กดข้ามก่อนข้ามก่อนใครยังไม่ทำ quest ก็รีบทำ quest ให้เสร็จ
ขาสองไป
เอาข้ามก่อนข้ามก่อน
ข้ามก่อนเดี๋ยวไปปาดเอง
มันท้าทาย
ถ้ามันเป็นน่ะ ถ้ามันเป็นมันก็จะอยู่ในโทษนั่นแหละแต่เราก็วิ่งทำ quest ก่อน
เดี๋ยวเราข้ามก่อนเธอยิง
วิ่งท
ได้3 ครั้งเลย เกมนี้นานมากนะทุกคน
ำน้ำเงินทำอยู่ตรงนี้ได้วะ ขาวไม่เห็นหรอกขาวมันหนีแล้ว
เกมเราเลยพี่เดียว
หรือ5อย่าง ขามอยู่ไหนนะ ตอนนี้ฆาตกรมันเริ่มระแวงแล้ว ไอ้ขาวมันน่าสงสัยอยู่แล้วขาว วิ่งหามัน เขียวเขียวเขียวไม่ใช่แน่นอนเขียว นั่นไงไม่ได้
แดงเป็นแดงเป็นทุกคนแดงเป็น
เดวิ่งตามกูอยู่เมื่อกี้จะเอากู
แดง
quest ก็เกือบจะเสร็จแล้ว quest อะเหลือแค่ไม่กี่อย่างเอง
เป็นเกียร์ เห็นอยู่เดินไปเที่ยว
มันสายเดินตามกูตลอด
ใช่เปล่าแดงเป็นจริงเปล่าแต่ว่าขาวโจ๊ก
ขาวน่าจะโจ๊กแล้วแหละขาวตัวกลางแน่นอน
โหวตตัวหนึ่งฆ่าตัวหนึ่ง
สีแดงใช่ไหม
ตัวสีแดงใช่ไหม
แดง
ผมเป็นทหารผ่านศึกนะ เราสามารถเปิดเผยด้วยเลย เพราะว่าเกมนี้ไม่มีนั้น มันชื่อเฮียอะไรนะ แบ็คแจ็ค เกมนี้ไม่มีแบ็คแจ็คเราสามารถเปิดเผยเรากันได้
ต้องบอกเขาเขาก็รู้อยู่ แรงสูงขนาดนี้แล้วต้องบอกเขาหรอก มึงบ้าเปล่า
ว้าว เล่นด้วยกันด้วย ตามมามีแบบว่าเกมนะระวังนะ
เจ้าเคนขาวบุกจะฆ่าเลย
บอกให้ ขาวสองคน ไอ้เขียว spy นั่นแหละ spy เป็นไอ้แดงมาปาดไอ้นี่ มาปาดไอ้เงิน ไอ้แดงไม่ใช่กูเห็นเออไอ้เขียวแปลงร่างไอ้เขียวตัวแรกแปลงร่างไอ้สัตว์ มันตั้งหลัก
ก็เห็นไอ้เขียวมันวิ่งทำ quest ปกติเลยนะ มันวิ่งไปกดน้ำมันแล้ววิ่งไปใส่น้ำมัน
โอ้ได้ควาย
เพี้ยสองโจพวกนี้
โจ๊กเกอร์มันยาอ่อนไว้ฮะ
โดนด่าโดนด่า บอกมันเนี่ยให้วิ่งทำ quest เลยใครยังไม่ทำ quest ทำให้เสร็จเราทำ quest เสร็จแล้ว
เกมมันไงใช่ไหมล่ะว่า ลองยิงแค่สองตัวเลย ยิงแล้วไม่จบผมอยู่กับมันตลอดเลย มันก็อยู่กับผมตลอดเลย มันเลยนะมันอยู่กับเพื่อนผมแล้วมันไม่ปาดเพื่อนผมอาจจะไม่ใช่ ไม่ได้เป็น spy โอ้โห มาบอกว่าผมเป็นได้ยังไง ผมกำลังเดินกับแดงตลอดเลยนะผมไม่ใช่พางลงด้วยนะผมไม่ได้อยู่ตรงที่น้ำเงินบอกด้วยซ้ำนะ ผมคิดว่า spy น่าจะเป็นนะ เพราะว่าผมไม่อยู่ตรงนั้นเลยตอนนั้นผมอยู่โรงอาหารจะแยกไปที่คลัง
เพื่อนเราควรบอกหมดนะพวก
มันมีห้องไฟฟ้ากูเห็นมันวิ่งวิ่งวิ่งผ่านไปอยู่
เราโดนบอกออกแน่
เออใช่มันมาสองคน
แล้วไอ้เขียว ไอ้เขียวก็วิ่งทำ quest แดงมันก็น่าสงสัยอยู่นะ
ไอ้แดงเป็นนายแต่ตอนนั้น skill ยัง cooldown ไม่เสร็จไงเพราะเรากดใช้ไปหลายรอบมาก เราไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ข้ามเลยให้คนนะทำ quest อย่าเพิ่งโหวต กดข้ามเลยแล้วก็ไปทำ quest ให้เสร็จ quest มันเหลือแค่ไม่กี่อย่างเอง เหลือ quest ใครบ้างเนี่ย
ทำ quest รีบทำ quest
รีบทำ quest ให้เสร็จรีบทำ quest ให้เสร็จ
สองเพราะว่าผมกับเพื่อนนะเหลือแค่3 quest
ผมทำ quest เสร็จแล้ว
มันเหลือ5 quest
มันเหลือแค่5อย่างเองนะชนะแล้วนะ
ไอแดงครับผมดู ไอแดงผมตามไป
แดงมันกดข้าม
กูข้ามแล้ว เดี๋ยวจะลองปาดดูแดงจริงเปล่า ยังไง quest เราก็เสร็จหมดแล้ว19 วิเลยเหรอนานจังวะ ใครเข้ามาดูเราน่าจะเป็นอีแมปนะเข้ามาดูเนี่ย
ไม่เป็นไรเขาโอ้ยเขาเตะไม่เข้าครับ
เดี๋ยวไปหาฆ่าคนก่อนกระตุกกระตุกกระตุก ไปหาฆ่าคนฆ่า ไอ้ไปเนี่ยปาดไอ้สีแดงดู
อ๋อไอ้คนที่มันกด
โอ้ยเน็ต
มันไม่ใช่ไอ้เรียวที่มันตายมัน หานั่นคือไอเรียวที่ไอ้เรื่องกับนู้นเลย
แดงวิ่งขึ้นมา
เข้ามาได้ นี่ไงขาวมุทโธ
ใช่
ขาวตรงกลาง
แดงอยู่ไหนนะ แดงอยู่นี่เปล่า เสร็จ
โอ้โคตรง่ายอ่ะ
ชนะ
โอ้ยเราบ้า
ไอ้สีแดงเป็นจริงด้วย
ไอ้สีขาวก็โจ๊ก
เอ้ยกูไดมอนด์3แล้วโว้ย
ง่
ายกว่าแฮกเข้าธนาคารซะอีก
เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย